นะ เยี่ยม
แม่ขา
อันนี้คืออะไรคะ ตัวอะไรคะ
เขาเป็น
ออสตริชนาราพามาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียง
ไม่
เชียงใหม่นารามาพาทุกคนไปเที่ยวไหนคะ
เชียงใหม่
พาไปเที่ยวพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เดี๋ยวนาราจะพาลงไปดูนะคะ
ลามานะคะ
ไปค่ะ
ผักเยอะๆมากมาย
เขาให้ถอดอะค่ะ
แม่ต้องถอด แม่ไม่ใส่ถุงเท้าเราก็ต้อง
เอาดอกอะไร
เกิดอะไรแล้วกัน นี่เป็นมาครับ แม่ไปเร็ว
นี่ไหวเปล่า เอาไหวเดินตามมา
ไปโก
ไม้กระทา โอ้ย
เอาดอกไม้วาง ตุจ้า สาธุ
ไป
แม่เข้าไปเร็ว
ค่ะ
อืมหยอดเลย ตีดิเออ
สามครั้งอีกอันนึง หนูได้ยินไหมว่าเสียงไม่เหมือนกัน เสียงแต่ละอันไม่เหมือนกัน อ่ะป้ายโก้
แม่อันนู้นตี
จะพาไปดูวิวเมืองเชียงใหม่นะคะ บิน
เห็นไหม
โอ้โหบินไปเลย สวยไหมคะ พาไปดูใกล้ๆกัน เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วป๊า
ทุ่ม หกโมงสี่สิบ
หกโมงสี่หกโมงครึ่งนะคะ อืม ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
ใช่
ตาเราเห็นพระจันทร์นิดนึงอ่ะ
อุ้ยฟ้า ฟ้าแลบแล้ว
ฝนตกแล้ว
ไป ค่ะ ไปกันค่ะ
รีบไปเถอะ
เป็นแบบนี้เหรอ
ตัวมอมค่ะ รู้จักไหม
นู่นคืออะไรอ่ะ
ตัวมอมเหมือนกัน
ช้าง
ไหน
สองปักไหน
นี่ต้องปักทุกรอบนะคะ อ๋อ สูงสุดเลยเหรอ
นะคะเอาบุญมาฝากแล้วค่ะ มัน
เดินไปสิคะ เสียงหัวเราะอันนี้ขอได้ไหมอะถึงไหนแล้วคะ
ถึงดอย
ถึงอินดอย อินดอยแล้วค่ะ
ที่ดอยอยู่ มันสวยมาก
โอ้ วันนี้พักที่นี่นะคะ
นี่เราจะไปพาไปเที่ยวสวนสัตว์
พาไปเที่ยวสวนสัตว์ไปกันค่ะ ไปดูอะไรคะ
ไปดูมาลาย
ไปดูม้าลายค่ะ
เวลานั่งหน้ากับฟ้าไหมจะได้ดู
เยี่ยมไป นาราขับรถ
อืม
เดิมของช่วงช่วงหลินหุ้ยหลินปิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องไม่อยู่แล้ว
ลาพาไปดูสิงโตนะคะ
สิงโตตัวอะไรคะ
ตัวเมีย
ตัวเมียอ่ะวิ่งไปเลย
ไอ้ลาตรงนี้ตาม
ขาวเห็นไหมลูก อายุไขเฉลี่ยเขาอยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลย นี่นะคะ เหมือนคนเลย ทุกคนสามารถสแกนตรงนี้ได้นะคะ เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม ง่ายเห็นอะไร
ไก่ปีเกือบ
เห็นไก่
ไก่ ปลาเกิดปีไก่นี่นะ
อ๋อเกิดปีไก่ แต่อันนั้นที่เราเห็นนั่นคือแพะนะคะ เอ้ย แกะนะคะลูก อะไร เสียงเสือขาวเปล่า โอ้ยนาราไปเจอเสือดำแล้วค่ะทุกคน ดูอยู่ตรงนู้น คะ อืมนั่นคือเสือดำ เขาคงเหงาเนาะดูสิเขาอยู่กันแค่สองตัว
ทำไมเขาเหงาอ่ะ
ดูที่เขามองเราโอ้ยดูเขาเกาเหมือนน้องแมวเลย
ทำไมเขาถึงเหงา
เขาออกไปไหนไม่ได้อ่ะ ดูสิอ่ะไปดูอันต่อไป
ไม่มี
บายบายพี่เสือดำ โอ้พี่เขานอนหลับอยู่เปล่า อ๋อเขาเปิดตาอยู่ ก็คงเหงาเหงาอะนะ ไปดูอะไรต่อคะ อันนั้นคืออะไรพญากระรอกดำ กระรอกดำนะคะ ระวังกลิ้งลงนะคะ นาราฝั่งซ้ายคืออะไรไปดูซิฝั่งซ้ายคืออะไร มาดูนกกระเรียนหงอนผู้เทานะคะนี่นกกระเรียนนะคะขยายปีกอยู่ ทุกคนไปดู ostrich นะคะ Where is ostrich อาจูงป้ามา
เป็นไรครับ
ขาเป็นไรคะ กันนี้คืออะไรคะตัวอะไรคะ
เขาสีดำ
ostrich นาราพามาดูใกล้ๆหน่อยค่ะข้างหน้าเราฮัลโหล เขาเอ็นหูฟัง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก นารารู้ไหมว่าเขาวิ่งเร็วมากเลยนะดูสิ เขาทำอะไรเอ่ย เขาอยากกินเราหรือเปล่า ตรงนี้นะคะจะเป็นกรงสองชั้นเพราะคิดว่าน่าจะกลัวเขาจิก เขาคันหัวค่ะ เลยเอาขามาเขี่ยเขี่ย กิ๊วกิ๊วกิ๊วตามรอยบ้านหมีแพนด้าหลินปิงหลินหุ้ยช่วงๆนะคะ ไปเลย
แพนด้ามันอยู่ที่หิมะหรอ
แพนด้ามันอยู่ที่อากาศเย็นๆค่ะอยู่ที่เลี้ยงหมีแพนด้าแต่ก่อนนะคะแต่ว่า อืมพอไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วมันก็เลยอับ เนี่ยนาราดูรูปเขาสิเห็นเปล่า เนี่ยค่ะรูปเขา หนึ่งสองสามบิน ต้องเดินไปขึ้นรถกอล์ฟ เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อยเมื่อยเราก็ไม่เมื่อย เราเดินไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยน้องนาราทำได้ค่ะโกโก้
เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อย บายบายหมีแพนด้าระหว่างทางด้วย บายบายหมีแพนด้าระหว่างทาง
เหนื่อย
เหนื่อย ยกมือไม่ขึ้น ที่แวะดู koala bear นะคะ ไหนน้องนาราพร้อมยัง
แม่เอากระเป๋าไว้นี่ได้
นะคะ koala bear ทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ วงจรชีวิตของ koala bear นะคะทุกคน นะน้อง เหมือนกระต่ายจริงเหรออ่ะเดี๋ยวไปดูจริงๆนะว่าเหมือนกระต่ายจริงหรือเปล่าพร้อมหรือยังคะทุกคนไหนนาชี้ซิอยู่ตรงไหนฟึบ นี่ เขาอยู่ตรงนี้ เขานิ่งมากเหมือนโดนสตาร์ฟไว้เลยนะคะ ชื่อว่าน้องกระพวนนะคะ เกิดก่อนเกิดหลังนาริตะสี่วันเองลูก นี่เขาอายุเก้าขวบแล้ว ไหนสไปเดอร์ไปหาสไปเดอร์สิ หนูหนูเดินไปเข้าห้องน้ำกับคุณแม่ก่อนไหมคะ หึ ไปโอ้ว่าเดี๋ยวมดขึ้นขาเลยยอมให้อุ้มนะคะ
ได้ไหม
อ่ะกระดึบกระดึบ สู่ Kids Zone มีอะไรเอ่ย ไปดูกัน แหล่งการเรียนรู้สำหรับเด็กมีอะไรคะ แล้วเราจะพาไปดูม้าแคระนะคะ อยู่ไกลๆตรงนู้น โพนี่น้อยของนาราค่ะ
วันนี้มันอยู่บนเฉยๆเลย
ไหน
แต่มันถ้าวิ่งไปดูบัว
วัวแดงอยู่ไหนคะ มาทางนี้ ไหนวัวแดงอยู่กับใครคะ อย่างนู้นหนูมองไปตรงนู้นไกลๆนู่นเพียบเลย
นี่นะล่ะ
โอ้ใช่
แล้ว
มีละมั่งเลี้ยงผากวางว่าลูกเห็นไหม กวางเหรอ ไหนดูซิ
ป้าลาเห็นกวาง
เพียบเลยค่ะ Dear Family นะคะ ไปอีกนะคะ เส้นทางอีกยาวไกล อ่าโอเค หนูวิ่งไปก่อนเลยค่ะ เห็นไหม วันนี้ถ้าแม่เดินนะ แม่จับก้าวได้อีกประมาณสักสองหมื่นก้าวไปแน่เลยเดินไกลมาก นี่ดูเสร็จแล้วนะคะ แล้วน้องก็วิ่งไป ตรงนี้ก็เป็นน้องกวางเล็กๆ น่ารัก ชื่ออะไรนะป๊า เก้งกับเนื้อทราย นางบอกว่าเก้งไม่มีขน เนื้อทรายจะมีขนนะคะ อ่ะ เราพามาดูนี่ เนื้อทรายหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนื้อทราย หิวน้ำไหมคะ กินน้ำค่อนข้างชันนะคะ
ได้ยินเสียงน้ำไหมอ่ะ
แม่ต้องคาดเบลต์นาราไว้ก่อน เอื้อมไปอยู่ข้างหน้า ฟิว
ตอนนี้เงียบๆนะคะพาไปดูงูติงงูตังก็ค่ะ
ไหนอุลังอุตังอยู่ไหนหาเจอไหมคะ ช่วยผู้ชมหาหน่อยค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วนะคะ เมื่อกี้มีพี่ชี้เป้า ไปดูซิ ตูดเขายังคะ แม่เห็นตูดเขาแล้วนะนั่นน่ะ แล้ว
ดำแดงนั่นแหละ
เห็นไหมคะ เห็นก้นเขาโผล่มา ใช่แล้วค่ะ
อันสีแดงเหรอ
ใช่ก้นสีแดง
ไปไปกิน
แวะพักทานติมแป๊บหนึ่งนะคะได้อะไรคะ
สไปเดอร์แมนเหรอ
ไม่เป็นไหม
อันนี้เหรอ
อันไหนเอ่ย ชอบกินเหมือนเฮียโกย่าเลย
อ้าว
คะ ไรโน แรดอินเดีย เดียวในสละสยามนะคะ กาลิเป็นแรดอินเดียที่พระราชาธิบดีเนปาลถวายให้ในหลวงรเก้าตอนมาตอนปีสองเก้าอายุสิบสี่เดือนคือหนึ่งขวบ ตอนนี้ปีหกหกกาลิอายุเท่าไหร่
มันรู้
อายุเท่าแม่เลย สามสิบแปดแล้ว
แม่ค่ะ
ทำไม
ขอตั้งหน่อยค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำกุนข้าวทะเลค่ะ
อ๋อค่าอาหารให้น้องแรดนะคะ ไป ชอบ เก่งมากค่ะ ไป อยู่หูเขากระโดดมาดูเราหรือเรามาดูเขานะ
กระโดดลงน้ำเลย
นาราท้าบอกให้พี่ลิงกระโดดลงน้ำเลย ดูสิเขากระโดดไปไหนอีกแล้ว เขาอยากมาหานาราบอกว่าใส่เสื้อสีส้มเหมือนสีขนเขาเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ
เขาปีนอ่ะ
<laughs> ญาติเขาฉี่ให้นาราดูอ่ะ นาราทิชชู่ไปเช็ดมีให้เขาหน่อยสิ <laughs> วิดูตัวนั้นเขาก็กำลังแสดงมายากลให้นาราดูเต็มที่เลยค่ะ โอ้เขาโชว์เต็มที่เลย เหมือนโกย่าไหม นาราเขาก็เหมือนโกย่า
เขากระโดด
กระโดดเหมือนโกย่าเลยอะ ต่อคะ
จระเข้แล้ว
ครอกโคได ตัวปลอม
กอดอยู่นั่นนอนอยู่นั่นน่ะนอนอาบแดดนั่นน่ะ
เฮ้ยนอนอยู่ตัวเดียวเลย เค เค แมน นะคะ อายุเฉลี่ย ยี่สิบ ปี เป็นจระเข้น้ำเค็ม ดูสิ เขาอยู่นู่น ปิ๊บปิ๊บ เจอปาก้าหนูยักษ์เหรอลูก ปาก้าเป็นหนูยักษ์เปล่า ไหนหาเจอไหม
นู่นนู่นนู่นมานี่ดิมาดูงี้มาดูงี้อยู่ในบ้านมัน
ไหนดูซิดูซิ อู้เขาอยู่ข้างในไงเขานอนหลับอยู่ค่ะ ดูเขากินผลไม้ จระเข้
ไปไหนเนาะอ๋อนี่
ตัวใหญ่ ตะไคร่น้ำขึ้นหลังแล้วอะ ดูอะไรต่อคะ ไหนดูซิ นารารอดูอะไร นาดูอะไรอยู่คะ ยุงกัดแก้ม นี่
ข้างล่างมีอะไรไม่รู้
ของจริงนะเนี่ย เห็นไหมมันขยับได้ด้วย ตอนแรกนารานึกว่าเป็นหินของปลอมนะคะ
เป็นหิน
นึกว่าเป็นหินของปลอม แล้วอันนี้เป็นของจริงหรือยัง ตัวให้เราดูนะคะ อันนี้คืออะไรปะ
ตะโขง
ตะโขง สังเกตว่าปากเขาจะไม่เหมือนจระเข้นะคะ ปากเขาจะเรียวกว่า เขา make a U-turn ให้เราดูนะคะ หางไหมนะคะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะอยู่ในนี้
อ่า
ปีมะเสง ใครเกิดปีมะเสง นี่นาราทำบุญให้ปู่เนเกิดปีมะเสงงูเล็กค่ะ
นี่เต่าเล็กมาดู
กำลังกินมะละกอ กินมะละกอชอบกินมะละกอเหมือนน้องนาราเลย
ตัวจระเข้ตัว
หน้าไหมคะ ไหนคะไปดูซิ
สองตัว
มันมีสองตัวด้วย
ลาลาหลักผักเลยอะ
นารารักมากเลยเหรอ
อยาก
เอ้กี่ตัวคะ
หนึ่งสองเห็นไหม
ป้าบอกว่ามีอีกสองตัวใช่ไหมไหนดูซิหนึ่งตัว
ตัวหนึ่งอยู่ไหน
อีกตัวหนึ่งอยู่บนนี่ไง สองตัวโดยในน้ำกับบนบก เห็นไหมคะ
เห็นปะ
อีกตัวหนึ่งอยู่บนน้ำ
ใช่
แต่ไซส์เล็กจนไซส์ใหญ่เลยดูสิคะ ปุ๋มๆเหมือน bubble balloon เลย อุ้ยดูเขาอาบน้ำมี shower ให้เขาด้วย
เหนียวควาย
อ่า bye bye หมีควายป้าป้าไปเลยค่ะหมีควายนอนอยู่ตรงนู้นนะคะ
ไปมาก
นาราแวะมาเช็คอินหมีควาย คะ
ภูเขา
แกะบาบารี เป็นแกะภูเขานะคะ อยู่ตรงนู้น bye bye แกะบาบารี ระวังตกนะคะ จับเจเจไว้
เราชอบดูช้างเพราะช้างมัน ช้างสวยกว่า
ช้างมันสวยยังไงอะคะ
งอกละ
มันตัวใหญ่เปล่า
เราชอบอันช้างตัวใหญ่แล้วเราก็ชอบช้างตัวเล็กด้วย
โอ้ น้องนาราอยากมาดูช้างนะคะ เจอช้างแล้ว จริงๆดูสุรินทร์ก็ได้นะ ป่ะ ถึงไหมคะ อีก อู้ถึงแล้วเก่งอีกอันให้อีกอันยื่นนิดนึงยื่นอีกนิดนึงค่ะ เออเก่งมากพี่ช้างเขามีแรงเยอะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงหนูยื่นไหมอีกนิดนึงช่วยพี่เขาหน่อยโอเคเสร็จแล้วค่ะหมดเลยใช่คะ ท่าช้าง งวงช้างในหางช้างขอดูหางช้างหน่อยไม่หางช้างอยู่ที่นาราทำไง <laughs> เดินมานอนเขาง่วงนอนเหมือนนาราเลยใช่ไหมบ้านสิงโตนะคะว้าวอ้าปากกว้างเลย Ringtail lemur เดี๋ยวไปเจอกันในมาดากัสการ์นะคะ ทางนั้นเลยดูเป็นพยักหน้าให้เรา
เอาแม่
พี่มูนะคะ สนุกไหมคะนารา
ป๊า
นารา
สนุก กลับไปรับลูกนะคะ
ไปค่ะรูปไหนเอ่ยมีจุดรับรูปฟรีด้วยนะคะ
นี่จะอันละร้อยห้าสิบบาท
หนูอยากได้หรือเปล่าคะ บ๊ายบายพี่ช้างนารากลับบ้านแล้วนะคะ
ไปแล้วครับ